สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณแนวทางสามตัวตรงฟันบนให้ฟรีค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสามสูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหน่วยบนบวกสิบบนบวกหลักหมื่นสองครั้ง และบวกหกคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นหน่วยบนบวกสิบบนสองครั้ง บวกสิบล่างบวกหลักพันและบวกเก้าคงที่ค่ะ สูตรที่สามค่ะจะเป็นสิบล่างบวกกันสามครั้ง บวกหลักร้อยและบวกห้าคงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย สูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วค่ะในงวดที่แล้ว ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ ก็ลองคำนวณย้อนกลับไปดูได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณดูงวดก่อนหน้ากันก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็แทนตัวเลขให้ตรงตามสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สาม บวก แปด บวก สาม บวก สาม บวก หก คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบสาม ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ สูตรที่สองค่ะ จะได้เป็น สาม บวก แปด บวก แปด บวก สี่ บวก หนึ่ง และบวก เก้า คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สามสิบสาม ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ สูตรที่สามค่ะ จะได้เป็น สี่ บวก สี่ บวก สี่ บวก ห้า และบวก ห้า คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบสอง ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองนะคะ และเลขเด็ดสามตัวตรงในงวดที่ผ่านมานะคะ ที่เราคำนวณได้นั่นคือ สาม สาม สอง ค่ะ ก็เป็นตัวเลขสามตัวบนนะคะ ที่เข้าเต็มๆกันไปเลยจ้า เอาละค่ะ เรามาคำนวณแนวทางเด็ดสามตัวตรงฟันบนนะคะ ฟรีๆค่ะ ให้ก่อนออกในงวดที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สอง บวก สาม บวก สอง บวก สอง และบวก หก คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สิบห้า ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้านะคะ สูตรที่สองค่ะ จะได้เป็น สอง บวก สาม บวก สาม บวก แปด บวก เก้า และบวก เก้า คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สามสิบสี่ ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสี่นะคะ สูตรที่สามค่ะ จะได้เป็น แปด บวก แปด บวก แปด บวก สาม และบวก ห้า คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะเท่ากับสามสิบสองค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองนะคะและเลขเด็ดสามตัวตรงแนวทางให้ฟรีๆในงวดที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เราคำนวณได้นะคะก็จะได้เป็น ห้าสี่สอง ค่ะแต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น สองสี่ห้า และ สี่ห้าสอง ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะแอดหวังทุกงวดนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเลขเด็ดเลขปังสูตรงวดต่องวดทั้งเลขไทยเลขมาเลมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย